การเปิดตัวรายการ
เรียลลิตี้โอเคอ่ะ
ใช่ไหมคะ อ่ะรายการเรียลิตี้ของเราค่ะซูเปอร์แมร์ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรียลิตี้ครั้งแรกของแม่นะคะ ชื่อว่าซูเปอร์แมนนั่นเอง มันก็จะบอกถึงเรื่องราวความเป็นตัวตนของเราเนี่ยแหละ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างผ่านอะไรบ้างในชีวิตในแต่ละวันน่ะกาละแมร์ทำอะไรบ้าง
อืม
คือคุณจะได้เห็นเลยว่าตั้งแต่ตื่นมาทำอะไรใน 24 ชั่วโมงบ้าง ในความบ้าคลั่งว่าเฮ้ยตลอด 24 ชั่วโมงมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ หรือแม้กระทั่งตอนที่อัดรายการหรือว่าจัดรายการเนี่ย
อืม
คือแม่ไม่ใช่มีแค่เป็นพิธีกรอย่างเดียวแล้วไงตอนนี้คือพอเราทำธุรกิจแล้วเนี่ยเราเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่เราต้องคิดแล้วก็รับผิดชอบมากมาย
อืม
แต่ถามว่าในงานพิธีกรเราก็ยังรักอยู่เวลาไปก็เหมือนแบบสนุกสนานกับเพื่อนอย่างเงี้ยแต่งานออฟฟิศหรืองานบริษัท การที่เป็นเจ้าของบริษัทที่เราต้องรับผิดชอบมันก็ต้องมีอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนแบบว่าสวมหมวกสองใบในเวลาเดียวกัน จะได้เห็นถึงความบ้าคลั่งในการทำงาน และในความจริงของชีวิต หลายคนแบบว่าเฮ้ยเรียลิตี้นี่มัน make ปะวะมีสคริปต์หรือเปล่า คือจะบอกเลยของซูเปอร์แมนนี่คือแบบ real ยิ่งกว่า real อีก
อืม
ดิฉันก็พยายามบอกให้เขาตัดให้ดิฉันดีๆ เพราะบางทีดิฉันก็กรีดร้องเหมือนกัน คือแบบว่าหงุดหงิดบ้างอารมณ์เสียบ้างด่าลูกน้องบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มีคำหยาบหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าไม่รู้มันจะดูดทันไหมหรือไง
เออ เออเออ
นะคะ มันก็จะเป็นเรื่องจริงให้เห็นว่าชีวิตคนเราอะในแต่ละวันอะมีอะไรบ้าง แล้วมันมีแบบ EP ที่ย้อนไปด้วยว่ากว่าที่กาละแมร์จะเป็นกาละแมร์ทุกวันเนี้ย ตอนเข้าช่อง3ใหม่ๆอะที่ตอนอยู่อาคารวานิชอะดิฉันโดยสารมาโดยอะไร
อืม
ในการแบบย้อนไปในวันนั้นนะมันมีคุณค่ากับเรามากเลยว่าเฮ้ยนี่เราผ่านอะไรกันมาวะ23 ปีอะ
อืม
จนเป็นเราทุกวันนี้นึกออกไหมจะได้เห็นถึงการเดินทางว่าเฮ้ยคุณผู้หญิงตัวดำๆคนหนึ่งตอนนั้นน่ะที่คุณเคยดูในจอทีวีอะ แล้ววันนี้เขาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ดูเขามาโดยตลอดอะดังนั้นน่ะถ้าเขายังทำอย่างนี้ได้เลยอะแล้วคุณจะได้เห็นเลยว่าอ๋อเขาทำอย่างนี้คิดอย่างนี้ลงมือทำอย่างนี้มี attitude หรือทัศนคติต่อชีวิตอย่างนี้ผลลัพธ์เขาเป็นอย่างนี้เมื่อเราดูแล้วปุ๊บอ้าวแล้วฉันล่ะ
อืม
ตัวฉันจะเอาไงกับตัวเอง การดูแบบซูเปอร์แมนค่ะมันไม่มีอะไรที่ทำให้คุณแย่ลงหรือด้อยลงแน่นอน
อืม
ถ้าดูเพื่อความบันเทิงคุณก็ได้ความบันเทิงดูเพื่อความสนุกสนานเอ้ยคุณก็สนุกสนานหัวเราะตลกบ้าคลั่งหรือว่าเศร้าเขาน้ำตาไปด้วยกัน แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันแอบแฝงแบบที่เราแอบซ่อนไว้ก็คือว่าให้คุณได้ถามตัวเอง แล้วคุณน่ะจะเป็นซุปเปอร์ก้อยซุปเปอร์เอ
อืมอืม
ซุปเปอร์แหม่มซุปเปอร์อะไรดีอ่ะนึกออกไหมในเมื่อเราเป็นซุปเปอร์แมนคุณก็เป็นซุปเปอร์ของคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน
เออ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตแบบให้เต็มความสามารถและทะลุความสามารถของตัวเองเพราะ MAR R ก็คือ reality E คือ energy ให้คุณได้ทะลุทุกพลังงานที่คุณมีขุดเอาพลังงานที่ซ่อนไว้บางคนน่ะเก่งมากนะแล้วมีพลังงานดีๆซ่อนตัวเองมากมายแต่แบบไปโดนอะไรมาที่แบบอย่าทำดีกว่าเดี๋ยวเขาว่าเอาเอ้ยจะประสบความสำเร็จเหรอ
อืม อืม
เฮ้ยแล้วมีอะไรเสียป่ะ
อืม
ถ้าเสียเราต้องเสียใจนะที่ไม่ได้ทำ ดังนั้นน่ะดูซูเปอร์แมนแล้วคุณจะขุดเอาขุมพลังของตัวเองอะขึ้นมาว่าฉันจะทำอะไรต่อไปในชีวิตฉันดี
อืม
เมื่อไหร่วันไหนคะ
เราจะออกอากาศทางช่อง 33 HD นะคะ เริ่มวันแรกคือวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม เวลา 7:20 ถึง 7:50 นอกเหนือจากดูผ่านทางช่อง 3 แล้วเนี่ย ก็ผ่านทางแพลตฟอร์มทางออนไลน์ได้ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของกาละแมนะคะ
อืม
IG กาละแมแล้วก็ YouTube กาละแมค่ะ
อืมกับประโยคใน teaser ค่ะพี่แม่ไม่ว่างค่ะทำพันล้าน
ค่ะ
ดราม่าดราม่า
อยู่
<laughs>
<laughs> ยังไงคะพันแล้วค่ะแม่ตอนนี้
สาธุเนี่ยเวลาคนให้เราต้องรับนะ
เออ
อืม
เวลาคนให้อวยพรอะไรเราต้องรับ คือจริงๆมันถามว่าอ้าวมีคนมาจีบเปล่ามันก็บอกว่าไม่ว่างอย่างเงี้ยแต่ทางมาตัดชนว่าอย่างนี้นึกออกปะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่า
แต่ก็คือเอาจริงนะชีวิตตอนเนี้ยมันไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย
อืม
เพราะเรามีเป้าหมายที่มันท้าทายตัวเองมาก
อืม
คือใครจะบอกเฮ้ยมึงบ้าปะวะมึงจริงหรือเปล่าบ้าคลั่งไปเปล่ามึงจริงจังอะไรอย่างนั้นโม้หรือเปล่านี่นี่นั่น เราก็ถึงบอกไงว่าเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่
อืม
ดังนั้นน่ะเราอ่ะก็อยากจะวัดกับตัวเองสักที วัดกับตัวเองเลยว่าแรงขนาดนี้ ทัศนคติขนาดนี้ จิตใจเบอร์นี้ ความสามารถอย่างนี้ เอาซิเอาให้สุด
อืม
พันล้านจะพิชิตได้ไหม
อืม
นี่
แต่ว่าพันล้านอยู่ไม่ไกล
เป้าหมายสูงสุดของเราคืออะไรคะพี่แม่
โอ้โห คุณคะ เป็นคำถามที่ดีนะ
อืม
คือจริงๆพันล้านน่ะตัวเลขมันเป็นตัวเลขเพื่อให้เราอ่ะ มัน challenge ตัวเองแล้วมันจับต้องได้
อ่า
แต่คุณรู้ไหมว่ากว่าที่เราอ่ะจะไปถึงไอ้เลขพันล้านนั่นน่ะมันผ่านอะไรบ้าง
อืม
การที่เราอ่ะได้ขัดเกลาและให้ตัวเองอ่ะได้ทำสิ่งที่เราอ่ะกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราอ่ะไม่กล้าที่จะทำมันมาตลอด
อืม
คือการเป็นเจ้าของกิจการ การฝึกปรือตัวเองให้ทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น ให้โอกาสตัวเองใหม่ทุกวัน ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่ยอมลดละ ฉันจะไม่ยอมเลิก ถ้าฉันยังไม่ได้เป้าหมาย
อืม
มันเป็นการนับถือตัวเองอะ ดังนั้นเมื่อเกิดเป็นคนทั้งทีแล้วอะ เราต้องทำให้สุดไง เหยียบไปให้เต็ม ถ้ารู้ว่าแรงคุณคืออะไร ความต้องการคุณคือชีวิตคืออะไร เป้าหมายคุณเป็นอะไร คุณอย่าหยุดที่จะทำ
อืม
มันจะรู้สึกเลยว่า เกิดมาเป็นคนทั้งทีอะ
อืม
มันไม่เสียดายชาติเกิด
อืม
ก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลย
พี่แม่ก็คือวางแผนไว้เป็นระดับขั้นตอนไป
อืม
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
เรื่อย
งานเยอะขนาดนี้เขาโคบเป็นญาญ่าด้วย
โคบญาญ่า ช่วงโควิดจะไม่มีอะไรทำกันไง
เออ
ก็เราก็ทำอะไรได้มากนอก มันก็ไม่รู้จะทำอะไรได้มากไปกว่าการจัดบ้าน
ค่ะ
ก็คือถลกบ้านใหม่ ถลกเฟอร์นิเจอร์ ยันวอลเปเปอร์
อืม
ก็ต้นไม้นี่ก็ถือว่าง่ายสุด
อ่า
อ่า
แล้วก็เพื่อความบันเทิงก็เห็นน้องญาญ่าเขาน่ารักดีเราก็เป็นแฟนคลับเขา
อ่า อ่า
แล้วก็ไปโคฟเขาเพื่อความสนุกสนาน
อืม อืม
อืม
เนี่ย
ให้
โอ้เป็นคำถามที่ดีแล้วก็เสียดแทงใจมากว่าหมดไปเยอะไหมอย่าไปนับดีกว่าค่ะ เพราะว่าต้นที่ตายไปก็เยอะมากเลยค่ะ
เออ
ให้คะแนนความเหมือนตัวเองเท่าไหร่ดีครับ
ว้ายกายตายแล้ว เต็มเท่าไหร่ล่ะคะ
เอาเต็มสิบ
เต็มละ
เอาเต็ม
เต็มสิบพอค่ะแม่
เต็ม10ก็เอาให้สัก 9.2 แล้วกันค่ะ
อ่า
เหลือไว้สัก 0.8 สำหรับพี่ณเดชน์เผื่อเขาตัดสินใจยากค่ะ
เพื่ออะไรคะ อ่า
ช่วงนี้หลายคนมองว่าสวยขึ้น
เออ
ขอบพระคุณค่ะ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งใน mission ของตัวเองเหมือนกัน ก็คือว่าเฮ้ยเกิดมาก็อย่างที่ทุกคนรู้จักกาละแมละค่ะ ว่าเกิดมาก็อย่างนั้นแหละ ดิฉันไม่ได้มีต้นทุนเหนือใคร
อืม
ดังนั้นผู้หญิงทุกคนอยากสวยอ่ะ ก็เลยเอาซิท้าทายตัวเอง
อืม
สวยแบบที่คือดิฉันเป็นคนกลัวความเจ็บตัวนะคะ
อืม
ก็คือว่าถ้าสวยแบบเอาโดยวิธีธรรมชาติของเรา มันจะสวยไปได้แค่ไหน
อืม
จะไปสุดที่ตรงไหน
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งนั่นมันถึงเกิดการทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองขึ้นมา
อืม
ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะสวย คุณอยากจะดูดีจากภายใน คุณต้องทำยังไงวะสูตรมันเป็นยังไงวะต้องกินอะไรวะอะไร
อืม จริงๆตัวพี่แม่คนก็ติดต่อให้เราแบบไป makeover เยอะแต่เราไม่ไปเลยอะครับพี่
ไม่มีใครติดต่อนะ
ไม่มีเลยเหรอไปให้เราไปทำศัลยกรรมไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่มีไม่มีพี่มาพยายามชกชวนอยู่นั่นน่ะ
<laughs> เข้าวงการ แต่เราไม่ไป
กลัวเจ็บฉันกลัวเจ็บจริงๆโอ๊ยขูดหินปูนกูยังจะเก่งทั้งตัวเลยหมอบอกไหวไหมไหวไหมยกมือนะคะเก่งดิมือหงิกอยู่งี้หงิกอย่างงี้
จะไม่ลองสักครั้งเหรอพี่แม่
ไม่ไหวเธอแค่ฉีดยาชาก็ลองแล้ว
แต่ มันเป็นความสวยที่ไม่ต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่นะพี่แม่
อืม
เหรอวะ
อืม
อืม
นี่คือโน้มน้าวนี่เป็นเอเจนต์หรือเปล่าเนี่ย เธอสองคนยังไง
<laughs> พี่มา พี่มาส่งมา
เราส่งมาไม่ก็มัน คือมันกลัวเจ็บแล้วก็คือ คนมองโลกในแง่ดีก็คือว่าทำแล้วมันจะต้องสวยวะ
อ่าอ่า
แล้วถ้าฉันเกิดเป็นคนปุ๊บปั๊บรับโชคว่าอ้าวแจ็คพอตไปอย่างงี้ฉันก็
อ่าแจ็คพอตไปอีก เออ
เอางี้ดิฉันก็พอใจในรูปหน้าปากจมูกของดิฉันละคือรูปหน้าตาจมูกดิฉันเนี่ยแล้วทุกวันนี้นะคนก็ถามช่างแต่งหน้าทำผมเนี่ยโดนบ่อยสุด
อืม เออ
จริงไหมจริงไหมจมูกเขาจริงหรือเปล่าคางเขาตาเขาก็ทำอะไรไหมทุบหน้าดูหลังหูเขามีอะไรไหมอย่างเงี้ย
เออ เออ
ทำผมเขาดูซิรอยเย็บมีไหมอะไรอย่างเงี้ย คนใกล้ตัวดิฉันโดนเยอะสุดนึกออกว่าเขาทำอะไรอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าเฮ้ยทุกอย่างแม่ง
อืม
จริงทุกอย่างอย่างเงี้ย
เออ
คือทำไม่รู้จะทำให้ดูยังไงแล้วแต่ก็ เราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้
อืม
ก็แสดงว่าเรามีเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจริงๆที่คนถึงทักขนาดนี้พอคนทักอย่างนี้เราก็เข้าขายของตัวเองไปเลยว่าลองกินผลิตภัณฑ์
อืม
Power Shop ของเราดูสิคะ <laughs> คุณก็จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ดิฉันเป็นค่ะถ้าดิฉันเปลี่ยนแปลงได้คุณก็เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
เออ ค่ะ ไปแต่งได้อืม
อะไรมันทำให้เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองคำพูดไหนหรือว่าอะไรไงครับ
แม่เป็นคนที่ชอบ challenge ตัวเองคือความท้าทายกับตัวเอง คือเอาสิวะคนเราอะถ้าดีให้สุดเป็นเลิศให้สุดมันไปหยุดกันที่ตรงไหนผลลัพธ์มันคืออะไร ดังนั้นอะถ้าเกิดมาแบบไม่ได้มีต้นทุนเหนือใครอะ
อืม
ดูสิว่าเอาให้สุดอะจะสวยให้สุดการงานทำให้สุดๆประสบความสำเร็จให้สุดมันจะไปอยู่ตรงไหน
อืม
รวยกันให้สุดๆไปเลยใช้ชีวิตให้ดีถ้าสมมติจะเป็นบางทียังเป็นนิสัยไม่ดีขัดเกลาอยากให้มันดีขึ้นดูซิว่ามันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนยังไงแล้วมันดีขึ้นแล้วมันจะส่งผลอะไรต่อชีวิตเรา
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
คือเป็นคนท้าทายกับชีวิต
ค่ะ
ไม่ตั้ง challenge เรื่องความรักบ้างเหรอ
โอ้ยมีคำถามที่ดีอีกแล้ว เอาจริงนะพี่คือหนูอะทำในสิ่งที่แม่งยากอะตอนเนี้ยเรื่องมันยากแล้วก็เป็นการที่เอาชนะใจตัวเองทุกวัน
อืม
โอ้โหคนทำงานค้าขายแล้วทำทุจริตเอ้ยทำทุจริตว่ะ คนทำมาค้าขายแล้วทำงานแบบธุรกิจเนี่ย
ความสุจริต
แล้วในยุคนี้ไม่ใช่ง่าย
อืม
ไม่ใช่ง่ายนึกออกไหมเมื่อมันเกิด new normal เกิดขึ้น กลยุทธ์ความคิดการออกโปรทำอะไรทุกอย่างถูกกระบวนการคิดใหม่ทั้งหมด
อืม
พี่คิดว่าหนูจะมีเวลาไปคิดหาแฟนยังไงตอนไหนเพราะลืมตาตื่นขึ้นมา6
เออ
โมงเช้า สิ่งที่หนูกดในแอปพลิเคชันคือ Line at High Promotion
อ่า
Line แอดของผลิตภัณฑ์ตัวเองคือกดอันแรกเลยดูซิว่าต้องสั่งงานลูกน้องยังไงคือดิฉันน่ะตื่นก่อนและนอนทีหลังลูกน้องทุกคน
อืม
ดังนั้นสั่งงานไว้ 5 ทุ่มครึ่งเฮ้ยทำไมไม่มีใครตอบเลยวะอ๋อลืมไปน่าจะเที่ยงคืน
อ่า
อย่างเงี้ยนึกออกมาคือเราอะหายใจเข้าออกเป็นงานอะไปหมด หนูอยากตอบเหมือนดาราทั่วไปเลยว่า ไม่มีเวลาเลยอะค่ะที่จะคิดเรื่องความรักตอนนี้โฟกัสเรื่องงาน
เออ
แต่ถึงคาดว่าไม่มีคนเข้ามาก็มีคนมา
อยู่จริงๆไม่ใช่น่าจะคนนะคะพี่ที่เข้ามาค่ะไม่มีจริงๆเลยค่ะพี่
เออ
อืม
ไม่ก็ไม่มีจริงๆนะ
เออ
หนูว่าคือเราอะพอไม่ได้เปิดตาเปิดหูเปิดใจหรือเปิดโอกาสเปิดกะโหลกกะลาให้ใครหรือว่าคิดเรื่องนี้
อืม
มันก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม
แต่หนูเปิดโอกาสเรื่องว่าลูกค้าอยู่ไหนคะขายยังไงคะ
เออ
อืม
วันนี้ขอให้ได้ยอดเยอะเท่าชนะของเดือนที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
สมองหนูหรือจิตใจหนูเปิดแต่เรื่องนี้เลยเอ้ยเราจะคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ยังไงเราจะทำของแถมยังไงหนูมีโฟกัสแต่เรื่องนี้ไง
อืม
ดังนั้นนะเมื่อเราเปิดโฟกัสหรือให้ เป้าหมายอะไรชัดเจนอะเรื่องนั้นมันจะเกิดขึ้น
อืม
อืม
ดังนั้นเราไม่ได้โฟกัสเรื่องผู้ชายไง
มันไม่รู้สึกว่าทำธุรกิจแล้วอยากให้แบบนักธุรกิจเลยเงี้ยมาช่วย support งานของเราให้มัน
หมายถึงให้ผู้ชายเข้ามาอย่างเงี้ย
เกื้อกูลเกื้อกูล
ให้ผู้ชายเข้ามา
เหรอ
มาช่วยกัน
เออ
support
เกื้อกูลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใครสนใจก็เข้ามาค่ะ
อ่า
เออ
สามารถ support ตัวและ support ธุรกิจด้วยดิฉันไปด้วยเลยค่ะ
เออ
เออก็ open เนาะ
ทุก เออ
เปิดเนาะเปิดรับถ้าเขาจะเข้ามา
ก็ไม่ได้ปิด
เออ
เออ
ก็ไม่ได้ปิด
ค่ะ
เออ
ค่ะสามารถเข้ามาทางช่องทาง LINE แอดก็ได้ถ้าหา LINE เจอ
เออ
เอาบางคนไม่รู้จะติดต่อเรายังไงนึกออกมาจะเข้าทางไหนวะเห็นขายของดีนักเอาเข้าไปทาง
เออเออ
LINE แอดซิอะไรคือยังไงก็ได้ค่ะดิฉันก็ไม่ได้จะว่าปิดกั้นหรือว่าอุ้ยไม่เอาใครเลยหรืออะไรเงี้ย
แต่ลุคเราทำให้เขา
ทุกเพศไหมคะ
ฮะ
ทุกเพศไหมคะ
เอาทุกวัยดีกว่าค่ะ
อ่า
ลุคเราทำให้ผู้ชายกลัวไหมอะพี่แม่
กูดูเหมือน
ลุคความแรงๆของเรา
พระผู้เยาว์อะไรนะคะคุณพี่
ลุคของเราทำให้ผู้ชายแบบว่าเอ้ยไม่กล้าจีบว่าอะไรนั่นเลยกลัวอะไรเงี้ย
พี่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของหนูหรือเปล่า
อืม
มันก็ต้องคือเอาอย่างนี้พี่คนเรามันไม่ได้เหมาะกับการที่จะ ถูกใจทุกคนถูกไหม
อืม
โดยเฉพาะเรื่องความรักเราต้องการแค่คนคนเดียวถูกไหมพี่
อืม
บุคลิกอย่างเรามันต้องการแค่โดนใจแค่คนคนเดียว
อืม
อืม
เราไม่อยากจะโดนใจทั้งมวลชนเรารับไม่ไหวหรอกค่ะพี่ สมมุติว่าแบบอ๋อเป็นแบบสวยแบบมวลชนสวยแบบทุกคนโดนใจเข้ามาพร้อมกัน1,000
เออ
คนหนูจะรับยังไงคะพี่
เออ
ถูกไหมคะ
เออ
หนูต้องการคนชอบแบบ specialist แบบหนึ่งคนเลยคือแบบสุดๆไปเลยโดยเฉพาะทางด้านนี้
เออ เออ
ชอบแบบนี้เอาแค่คนเดียวค่ะ
เออ
ค่ะ
อย่างที่ผ่านมาไปมูไข่เรื่องงานแล้วมูเรื่องความรักนะครับพี่
<laughs> คุณคะพี่ไข่ก็เป็นเด็กนะคะ
เออ
เขาไม่รู้เรื่องความรักค่ะ
อ๋อ
เวลาเราขอต้องขอให้ถูกที่นะคะ
เออเออ
เรื่องความรักคุณก็ไปขอพระตรีมูรติอะไรของคุณไป
อ่า
พี่ไข่เขาเป็นให้เรื่อง
อ่ะ
ค้าขายเรียกลูกค้า
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้ไอ้บอกมาก็ต้องขอให้ถูกที่
อ่า อ่ะพูดถึงการไปจุดประทัดครั้งนี้เลยค่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะจุดประทัดนะคะเท่า <laughs> เรื่องนี้คือกลายเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารแล้วค่ะ
อืมอืม
ทุกสายมุ่งหน้าของดิฉันแม้กระทั่งคนในวงการบันเทิง
เออ
ไลน์กันเข้ามาหลังไมค์กันเข้ามาว่ายังไงขอยังไงจุดอะไรเท่าไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะรวมกระทั่งแม้กระทั่งทำของ บูชามีของลอกเลียนแบบอะไรก็เต็มไปหมดแล้ว
อ๋อ
เออ
ซึ่งเอาจริงๆแล้วดิฉันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย
ค่ะ
แต่ว่าคือเราเนี่ยทำงานแล้วเนี่ยด้วยเต็มกำลังความสามารถสติปัญญาของเรา
อืม
ด้วยกำลังกายของเราเราก็เสริมกำลังใจ ก็อย่างว่าคือเมื่อกำลังใจเราแบบว่า มีความแบบมุ่งมั่นอย่างเงี้ยค่ะมีกำลังใจในการสู้ต่อไปอย่างเงี้ยมันก็เสริมกันทุกอย่าง
อืม อืม
ซึ่งเท่าที่เห็นในข่าวเนี่ยคุณก็เห็นไปในระดับหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวคุณจะได้เห็นใน
ค่ะ
Reality
ตี้
อืม
Superman
ค่ะ
ยิ่งกว่าที่ออกข่าวไป
อ๋อ
สปอยไว้นิดนึงว่าหลังจุดประทัดเสร็จตากล้องไม่แทบไม่ถ่ายกันเลยดีกว่า
หูดับอะฮะ
ไม่ดับค่ะคุณ
เออ
ยื่นกล้องออกมาแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเฮ้ยมันอย่างนี้จริงเลย
เออ
เออ
ดิฉันไม่ได้เมามอยนะคะคุณแต่คุณต้องรอดู
คือได้ 130 ล้านตามข่าวเลย
รอดูค่ะ
เออ
รอดูเลยค่ะ อยู่ใน Reality EP 2 ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เออ
อยากรู้ว่ามูลค่าที่เสียไปคือ
อะไรวะ
13 ล้าน13ล้าน
13
13
นัดอะ
ล้านนัด
ล้านนัด
มูลค่าที่เราจ่ายไปคือสูงไหมฮะ
ประทัดนะคะพี่แม่
ไม่โอ้เพื่อนช่วยกันเต็มเลย
อ่า
อ๋อ
เพื่อนก็ช่วยกันคือคนคุณคะเวลาที่คนจะแบบทำอะไรนู่นนี่นั่นดีๆใช่ไหมคะอยากจะบูชาอยากจะถวายอะไรอย่างนี้ทุกคนมีส่วนร่วมค่ะ
อืมอืม
เวลาบอกบุญใครเนี่ยทุกคนแบบนึกออกมาเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้รวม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 เพราะฉะนั้นออกกันคนละนิดคนละหน่อย
จากที่ถามคนแถวนั้น13ล้านนั้นคือสูงสุดไหมครับที่พี่แม่ไปทำ
อ่า
ก็ถามพี่คนที่เขามาขับรถให้พวกเราไปนั่นไปนี่เขาเป็นคนที่นั่นเขาก็บอกว่ายังไม่เห็นนะว่ามีใคร น่ามากกว่านี้
เราสร้างประวัติศาสตร์เนาะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าหนักมากเลยนะคะ13ล้านนัดเนี่ย
มัน 11.3 ล้านนัดแต่10
13ล้านเสียง
เอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่วะ
30 ล้านเสียง
ล้าน
130ล้านเสียง
ล้านสามเหรอ
130 ล้าน
1.3 ล้านเสียงป่ะ
หนึ่งที่แฟนเห็นว่า130 ล้านเสียง
อ่า
เออฉันจำไม่ได้หรอว่ามันต้องคูณไป10อะ เขียนน่าจะประมาณ 1.3 ล้านเสียงแต่นั้นคือที่ออก
อ๋อ
IG อะไรอย่างงี้ไปนะ
อ่า
แต่อย่างที่บอกคือถ้าเดี๋ยวไปดูใน EP 2ยิ่งกว่านี้ค่ะเพราะว่าสิ่งที่ขอมันแบบ
อืม
แซ่บมากค่ะ
อ่า
ก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่แมนด้วยสิ่งหนึ่ง
มัน
เป็นกำลังใจดีกว่า
อืม
อืม
เป็นกำลังใจดีกว่า คือคนเราเนี่ย ทำงานเต็มที่ละ ไม่ใช่ว่าแค่ไปขอแล้วคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม
อืม
เราก็ต้องลงมือทำเต็มเหนียว เต็มที่สุดกำลังสุดความสามารถของเราสติปัญญาเหนื่อยยากเลยเราก็ทำเต็มเหนียว
ค่ะ
แต่นี่ถือว่าเป็นการเสริม
อืมอืม
ปุ๊บปั๊บรับโชค
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราขอแล้วได้เนี่ยคือเราขอในสิ่งที่ระเบิดระเบ้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยให้มันขายดีกันแบบ
อืมอืม
มโหรงมโหฬารกันไปเลย อย่างเงี้ยเราก็ ถ้าท่านให้เอาไหมล่ะ
อ่า
นึกออกป่ะ
อ่า
สมมติว่าทำงานมาได้เงินเดือนมาแล้วนี้แล้วอยู่ดีเจ้านายบอกว่าเอาไปเลยโบนัส10 เดือนไม่ต้องรอปลายปี
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
แต่ไม่ถึงขั้นงมงายเนาะ
ขอต่อด้วยไหมคะ
อะไรนะ
ไม่ถึงขั้นงมงายใช่ไหมพี่แมน
เอางมงายคืออะไรอ่ะ
แบบว่าแบบบ้าคลั่งแบบความเชื่อสุดๆไปเลยอะไรเงี้ย
คุณคะดิฉันก็ไม่ได้จะมาต้องไปแสวงหานู่นนี่นั่นอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ทำตามโดยที่ปกติที่ชาวบ้านอะไรทั่วไปก็ทำกันแล้วก็ตามเขา
อืม
เพราะถ้าได้ความรักก็มีแล้วเนาะ
อืม
อะไรนะ
เพราะถ้ามันมีจริงความรักก็ได้เราก็ได้แล้วเนาะ
เพราะเราไม่ได้ขอไง
อ่า
อ่า
อันนี้คือขอต่อเลยไหมคะเรื่องธุรกิจ
คุณด้วยโดยตามธรรมเนียมเขาก็ต้องอย่างนั้นกันนะ
อันนี้ขออีกสักเท่าไหร่ดีคะ
โอ้ยอย่าไปบอกสิเรื่องนี้มันต้องแบบว่ารู้กันเอง
500 ล้านเลย
เดี๋ยวคุณก็ได้เห็นถ้าได้เดี๋ยวคุณเห็นแน่นอนเดี๋ยวคุณจะพาชวนคุณไปทำถึงที่เลย
อ่า
เออ อ่ะพี่แม่ค่ะมันก็มีดราม่าเบาๆพอเราลงคลิปไปคนก็มองถึงเรื่องอ่ะ
ค่ะ
PM 2.5 มาอีกแล้ว
อ๋อค่ะค่ะเข้าใจค่ะก็คือก็เป็นความแบบน่ารักดีนะคะแล้วก็มีความน่ารักอีกอย่างหนึงก็คือชาวบ้านหรือว่าแฟนๆที่เขาอยู่ในจังหวัด นครหรือว่าในใกล้เคียงภาคใต้อะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามาตอบให้อ่ะ
ค่ะ เออเออ เออเออ
ว่าก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมจุดกันมาเนิ่นนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำกันต่อๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ก็แล้วจริงๆมันก็คือแป๊บเดียวก็หายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันกระทบไหมครับพอเราเจอแบบนี้พี่แม่
กระทบว่า
กับด้านจิตใจเรา
ความรู้สึกความรู้สึก
เพราะเราโดนหนัก
เราไปทำให้
อ๋อ
หน่วงพอ
แบบเสีย
ความเครียด
สมควร
หายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอก คือก็อย่างที่บอกก็คือถ้าสมมติว่าคนแถบนั้นนะก็จะรู้
ค่ะ
ว่านี่ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมแต่พี่แม่ผ่านดราม่าหนักหน่วงมากเลยนะคะ
อืม
อะไรนะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาผ่านดราม่าหนักหน่วงมากเลยนะคะ
ค่ะเราก็ยังต้องอยู่ค่ะ
เออ
ค่ะเราก็ต้องสู้ต่อไปนี่จึงเป็นเหตุผลว่าคุณจะได้เห็นในเรียลิตี้เลยว่าถ้าชีวิตคนเราอ่ะชีวิตเจอเรื่องนั้นนี้เจอเรื่องหนักเจอดราม่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราอ่ะผ่านมันไปได้ยังไง
อืม
มันขึ้นอยู่กับทัศนคติของการมองแล้วก็ทัศนคติของการดำเนินชีวิตต่อไป
อื
ค่ะ
ม
กลายเป็นว่าเวลาเราไปบนอย่างเงี้ยเรากลายเราอยากไม่อยากจุดประทัดแล้วไหมพี่แม่ เพราะมาเจอดราม่าเจอนู่นเจอนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องถามว่าพี่ไข่ก็ชอบอะไรอ่ะ
อ่า
เออ
นึกออกไหม นึกออกมาขออะไรไว้ก็ต้องอย่างงานอย่างนี้เออ
อ่าฮะ
แต่เขาไม่ได้มีแบบว่านโยบายที่แบบสร้างมลพิษแล้วจะต้องปิด
คุณคะคุณต้องไปดูค่ะ
แต่ว่าที่วัดเองก็ไม่ได้ที่
ว่าที่
ไม่ได้
วัดเองก็ไม่ได้บอกว่าประกาศห้ามตรงช่วงเวลานั้นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ได้
คุณคะเขา
ทุกวัน
เขาจบกันตลอด
ให้จุดกันทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
เออ
คุณต้องเห็นว่าเขามีเป็นที่จุดอันอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารค่ะ
เป็น เป็นพื้นที่เขาเลย
ใช่ค่ะเป็นพื้นที่แล้วก็ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาไม่ให้จุดแล้วไปจุดไม่ใช่นะคะ
อ่า
นี่มันเป็นสิ่งที่เขาทำกันใช่เขาเป็นธรรมเนียมที่เขามีร้านประทัดอยู่ตรงนั้นเลยดีกว่า
เป็นธรรมเนียมของเขาอยู่แล้ว
อ่ามันก็มีเจ้าอื่นๆที่เขาบนไว้เขาก็ไปจุดเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
คุณดิฉันได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้นเยอะมากค่ะ
เออ
คุณต้องไปถามตรงโอ้ร้านประทัดดีใจมากพี่ผมขายไม่ได้เลยมาตลอด2 เดือนที่ผ่านมา
เออ
ร้านค้าร้านนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งแผงเช่าบูชา
อืม
ก็มาแบบขอบคุณมากค่ะในการทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนคือเราบอกเลยนะเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะที่คนเราอ่ะจะต้องมองลึกลงไปอีกนอกเหนือจากมองแค่สิ่งผิวเผินแล้วเนี่ย
เออ ค่ะ
เราต้องรู้ว่าในตลอดระยะเวลา2-3 เดือนที่ผ่านมาประเทศชาติเราอ่ะเจอกับอะไรบ้าง
อืม
แล้วสิ่งที่ทำอ่ะมันเกิดผลเกิดประโยชน์อะไรตังไงต่อใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม นะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต่อนะคะ
กราบค่ะ